มึงไหว้กูยัง
สวัสดีครับเจอครับ
ตบเลยเสียตบเลยเสียตบเลยตบเลย
มึงวิดมานี่ดิ วิดพื้น10 ทีดิวิดพื้น10 ทีดิ
เสียทำอะไรครับเมื่อกี้
เด็กกระสอบ
ผมไม่ได้ดูดิ
ฮะ
ไม่ได้ดู
ยังไม่ดูเลย
ขออีกทีนึง
คราวหลังตั้งใจดูกว่านี้โอ้โห มึงรู้ไหมว่ากูเป็นเสี่ยโบ๊ทวันเนี้ยฮะมึงเอาเสื้อมาพาดไว้กับกูไม่ได้วิดพื้น
สีดำ
4 5 6 7 8 9 10 10 วิสุดท้าย ไปไปไป8 7 6 5
เสียครับ
ไปไปดีไปดี
ไปรษณีย์ตาม
ไปดี
ปัจจุบัน
ครับเสียขอเบิกตังค์หน่อยครับ
อะไร
ไปรษณีย์ขอเบิกตังค์หน่อยครับ
เอาเท่าไหร่
5,000ครับ
พอเปล่า
ผมพอครับ
ไม่เสียพอเปล่า5,000
เบอร์โทร
ทักไปในไลน์ดิทักไปในไลน์5 นาทีเสียส่งให้เลย
โอเคครับเร็ว
เบิก 5,000 เสียไม่จำนะเบิก 10,000 เสียเขาจะจำ
ซ้อมมวยเสียผม
โอเคโอเค ไลน์เดิมแหละ
เอาเร็วดิเร็วดิ
มีเวสป้าไหม
เร็ว
มีเวสป้าไหม บาทมันไปดอก
เฮ้ยปะครับมึงเล่นโทรศัพท์มึงไม่ซ้อมมวยวะ
เอาผมรอถ่ายครับถ่ายกับเสี่ยโบ๊ทครับ
ฮะ ถ่ายอะไร
ไม่รู้ครับเขาบอกมาครับ
กูมาในนามเสี่ยโบ๊ทนะมึงไหว้กูยัง
สวัสดีครับเสี่ยโบ๊ทครับ
ตบเลยเสียตบเลยเสียตบเลยตบเลย
มึงวิดมานี่ดิ วิดพื้น10 ทีดิวิดพื้น10 ทีดิ สวัสดีครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการยินดีแมน Behind the Scene ครับผม เสี่ยโบ๊ทไม่อยู่ครับก็ถือวิสาสะก็มาเป็นพิธีกรแทนเสี่ยโบ๊ทครับก่อนที่ไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปเล่นเกมเอ้ยวันนี้ เอามันจะยิงผมอะ อะไรอะ
คุณทำร้ายเสี่ยโบ๊ทได้ยังไงคะ
มึ
ไม่ลอง
งตลกกับกูใช่ไหมเอามานี่
ยังไม่
ตลกกับกูเหรอ
ดาวมันตาย
วันนี้ใครชนะมีเงินรางวัลให้10,000ให้10,000เอาไป10,000เลย
เดี๋ยวมาดูก่อน
โอ้โห เสียไม่พกตังสดเลยดิ
โอนอะโอนได้ไหม
เสียพก
มี
มีแต่เงินเหรียญ เด้งกระสอบใครเด้งได้เยอะที่สุด
ทำไงครับ
ภายใน30 วิเนี่ย คือผู้ที่ชนะ เด้ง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 นี่ประมาณนี้ แนะนำตัวหน่อยครับคนนี้คือใครเดี๋ยวแป๊บนึงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนนี้คือใครครับ
มรดกเพชรมวยเด็ด789ครับ
มรดกเพชรมวยเด็ด789นี่คือผู้ลงท้าชิงของเราวันนี้หนึ่งท่านครับที่ท่านที่สองครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมแพรวพราวมวยเด็ด789ครับ
สวัสดีครับผมดีเซเล็กวอนชัยครับ
ดีเซเล็กวอวันชัยครับ
เอ้ยอีกคนหายไหนวะ
อีกคนยังไม่ตื่นพี่ใช่ปลุกมันไหมให้ผมปลุกมันไหมไม่กล้าปลุกมัน โทรตามนี่
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีให้เวลา 5 minutes อะไรก็ได้
จบแล้วครับคุยกับฝรั่งมาเมื่อกี้ มาปะครับลองดูก่อน30วิได้เท่าไหร่ ข้าวหลังพาผมไปถ่ายห้องแอร์เลยนะผมเปียกเลย
ค่าตัวแพง
เอา30วิอ้าว5 4มันก็มามึงเขาถ่ายทางนี้มึงก็ไปแอบเด้งทางโน้น
ทำเพื่ออะไร
มึงก็มาทางนี้สิ30วิ เอาเริ่ม เอาแล้วมึงเด้งปุ๊บกูจะกดเลยเนี่ยเอา
เอาก็บอกดิครับ
5 4เอานับ1 ถึง 100 3 2 1ไอ้ กดแล้วกดแล้วกดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวไหนเนาะ ได้นับหรอ
พี่นับไหม เดี๋ยวยังไม่นับ เดี๋ยวกูจับเวลาเดี๋ยวกูยังไม่ได้นับ
ลืมน้ำเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
พี่นับให้มันนะเริ่ม ไอ้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
11 12 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
9 4 10 41 42 43 44
4 3 2 1 หมดเวลา
เสียทำอะไรครับเมื่อกี้
เด็กกระสอบ
ผมไม่ได้ดูดิ
ฮะ
ไม่ได้ดู
ยังไม่ดูเลยเหรอ
ขออีกทีนึง
ข้าวหลังตั้งใจดูกว่านี้
ผมขออีกทีนึงอีกทีนึงอีก
มา
ยังดีกว่า
ทีนึง
30 วิ
ผมไม่ได้ดูจริงเมื่อกี้ผมเล่นอันนี้ไงผมไม่ได้ดู
มันยังไม่ได้ดู มึงเด้งไม่บอกมาละมา
เอาแล้วไม่บอกเขาล่ะ
ผมไม่รู้คุณจะทำอะไร
เอากูจับเวลาให้มึงอยู่มึงก็จะกดมึงเด้งมึงก็เอ้ยดูมึงก็บอกเขาสิมา
เล่นธนูเนี่ย
30 วิจะจับให้ปะ
เอาจริงเลยนะ
ฮะ
เอาจริงเลย
มึงจะเด้งไหม
เอาก็ดูในกระสอบแล้ว
อ่ะพี่โทรหาเสี่ยโบ๊ทให้ผมหน่อยดื้อว่ะมันดื้อ
ได้
ครับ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 ผม ครับผมเสี่ยโบ๊ท ครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับมันไม่เด้งนะครับ
ยังไม่ถึงเวลารอเขาอยู่ครับ
เนี่ยไม่ผมบอกให้มันเด้งรอบที่สองมันไม่ทำเลยครับเสี่ย โอ้โหมันดื้ออ๋อโอเคครับโอเคครับโอเคครับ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 อ่ะดูเนี่ยคุยกับเสี่ยโบ๊ทครับ
A few moments later.
มี ว่าผู้ท้าชิงมาเพิ่มมาใหม่ผู้ท้าชิง เพิ่มมาใหม่คนหนึ่งครับแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไร
Savas.
สาวัตนามสกุลอะไร
Huh?
ไอ้ฝรั่งเขามีนามสกุลไหมพี่มี
สวัสดีไมเคิล
Savas Michael.
คือผู้ที่ชนะได้รับเงินรางวัลจากเสี่ยโบ๊ทไป 10,000 บาท
จริงไหมครับ
เอาจริงๆเขาโทรมาบอกเลยเมื่อกี้
หาสีหรือเปล่า
ตัวอย่างให้ดูหน่อย
เขาโอนมาแล้ว 30,000 เนี่ยดูเนี่ยคุยกับเสี่ยโบ๊ทครับ ผู้ที่ลงท้าชิงคนแรกครับก็คือแพรวพราวเพชรมวยเด็ด789คุณอย่าดึงกางเกงขึ้นเยอะดิ
ทำไมครับ
มันอันนี้คือเรียกเทคนิคป่ะที่ดึงกางเกงขึ้นเยอะเนี่ย
เทคนิค โทโบติโท
อ๋อติดเทอร์โบโอเคโอเคพร้อมไหม
พร้อมครับ
3 2 1เริ่ม เอานะไม่เน้นแรงนะเน้นเร็วนะ
ไอตัวนี้เข้าเร็วอยู่แล้วนี่ตัวนี้ บับเบิ้ลด้วย โอ้โห
5 4 3 2 1หมดครับหมดเวลา เอาคนที่สองไปสุดหล่อของค่ายครับ ดีเซเน็กวอวันชัยวันนี้คุณมีความพร้อมมากเท่าไหร่เนี่ย
ผมซ้อมมาประมาณ3 เดือนเพื่อเกมนี้
ไม่ผมถามว่าความพร้อมอ๋อ
มีเทคนิคอะไรไหมครับ
ไม่มี
จริงหรือเปล่า
จริง
คุณรู้ล่วงหน้าเลยเหรอว่าเขาจะมีเล่นเกมนี้เฮ้ย คุณมั่นใจมากเท่าไหร่นะ
100%
100% โอ้โหมั่นใจมากครับ ขอดูหน่อยเดี๋ยวทีเดียวทีเดียว30 วินาที ยังไงก็ได้ขอให้คุณเร็วๆก็แล้วกันนะครับ
ถ้าทำได้
ถ้าทำได้เอาไป 10,000 บาท 3 2 1 เริ่ม ไปอันนี้สูสีกับปลาคาร์ฟป่ะปลาคาร์ฟเร็วกว่า แค่ประมาณ100 พอดี หมดเวลา วู้
สวัสดีครับ
มรดกเพชร
มวยเด็ด789ครับ
โอเคครับคุณมั่นใจเท่าไหร่
ความมั่นใจผมก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อย
ครับผม
คุณจะทำท่าไหนก็ได้แล้วแต่คุณจะหันหัวขึ้นข้างบนหัน
ได้ครับ ได้ครับ
หัวลงข้างล่างแล้วก็เด้งก็ได้
ขอดู เอวก่อนดูเอวก่อน
เอาขอดูเอวก่อน5 4 3 2เอวมาเอวมาเอวมาเอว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 มาเอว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 3 2 1เริ่ม
ความเร็วมันคงที่ว่ะ
เฮ้ย ผมนี่ว่ะ10 วิสุดท้าย ไปไปไป8 7 6 5 4 3 2 1 1 1 1 1 1 0หมดเวลา มา ท่านสุดท้ายครับผู้ท้าชิงโอ้โห มึงรู้ไหมว่ากูเป็นเสี่ยโบ๊ทวันเนี้ยฮะมึงเอาเสื้อมาพาดไว้กับกูไม่ได้ปิดผืน
Sit up ไม่ใช่ sit up
10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคตัดกำลังเรียบร้อยครับเงินต้องอยู่กับห้องเราเดี๋ยวตัดกำลังมันออก โอเคสวัสดพร้อมไหม
โอเค
Ready
Ready.
3 2 1 go
แม่งเร็วชิบหาย
โอ้เร็วจังวะมึงได้ตังไปกูจะแบ่งกันยังไงเนี่ย
25 วิพอ
4 3 2 1เฮ้ยหมดเวลา คะแนนอยู่ในมือผมแล้วครับทั้ง4ท่านผู้ลงแข่งขันทั้ง4คนครับคนแรกคือแพรวพราวคุณคิดว่าคุณได้ประมาณเท่าไหร่
40
4ไม่คุณได้เยอะกว่านั้นเอา6ทุกคนเอา60ลงมา คุณคิดว่าคุณได้เท่าไหร่
49 49
49เฮ้ยโคตรแป้น
นับอยู่มันนับอยู่
ฮะ อ้าว โอ้โหแอบนับก็ไม่บอกดีเซลเล็กนะครับคะแนนของคุณ คือ49คะแนนเท่ากัน
เอา โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
49
เฮ้ย นี่คือ
ท่านที่3อันนี้ผมเต็งให้เลยนะผมคิดว่าต้องได้เยอะกว่าเพื่อนแน่ๆมรดกเพชร
เอ้ย
คุณคิดว่าคุณได้เท่าไหร่คุณได้รับไหม
เรียกตอนแรกจะ50แล้วตอนนี้ประมาณ47ครับ ครับผม
47คะแนนของคุณมรดกเพชร ได้49คะแนนครับเท่ากันใน 3คนโอ้โห
โอ้ยเดี๋ยว
เท่ากันใน3คนพี่นับถูกปะเนี่ย10วิสุดท้าย ไป8 7 6 5 4 3 2 1 1 1 1 0หมดเวลา ไมเคิลซาวาน
ไอ้เหี้ย
คะแนนของคุณคือ52 52 52คะแนนโอ้ย
ภาษาอังกฤษดิภาษาอังกฤษดิ
อะไรนะ52 52 โอเค นะครับเราก็ได้ผู้ที่ชนะการแข่งขันเมื่อกี้นะครับ ผู้ที่ชนะการแข่งขันของเราก็คือ ไมเคิลซาวาร์ดครับ ได้รับเงินรางวัลไป 10,000 บาท ดีใจไหม ดีใจไหมเอาชูมือกันก่อน โอ้โห ชนะครับไปเอากับเสี่ยโบ๊ทนะ เสี่ยโบ๊ทมา ถึงค่ายเมื่อไหร่ มึงไปเอากับเขาโอเคนะ
ได้จริงปะ
ได้จริงก็เสี่ยโบ๊ทบอกแล้ว 10,000 บาท สามารถไปเอานะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ ให้พวกเราดูหน่อยนะครับ จะได้ คัดสรรทำคลิปทำเกมดีๆ มาให้ รับชมกันครับผม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับนะ แล้วก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาครับ ฝากช่องนี้ไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เอาเข้าในรูจมูกเลยพี่ครับ
ช่องอะไรอ่ะ
ช่องยินดีแมนทอครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ กับพวกผม 4-5 คนนะครับ สวัสดีครับ